ประมาณหัวเข่านะครับ ถอดรองเท้านะครับแยกถุงเท้าไว้ด้านนอกนะครับเพราะว่า
มาแล้วใส่ผม
ส่วนขั้นตอนการเรียน
ทำไมครับ โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรายการที่กลับสยามวันนี้ผมอยู่
จุดธูป
ในถ้ำหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำอยู่ด้านหลังนี้นะฮะท่านผู้ชมแล้วผมจะพาท่านผู้ชมลงไป
ได้นะครับระวังตก เจ้า
ในถ้ำนะไปดูนะครับ ไปดูความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ำเพียงดินเนี่ยเกิดมาได้ยังไงเป็นยังไงน่าจะเป็นร่องรอยเหมือนองค์พญานาคที่ท่านอาศัยอยู่หรือเปล่านะที่เขาล่ำลือกันว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้ำนี้นะถ้าใครเดินลงไปเสร็จเนี่ยจะสามารถที่ทะลุออกไปทางฝั่งลาวได้เพราะน้ำที่ตกลงมาเนี่ยหายไปทาง ลงแม่น้ำโขงนะฮะน้ำที่ฝนตกเนี่ยฮะลงแม่น้ำโขงไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้ำนี้จะเป็นยังไงข้างในนะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพที่สวยแล้วความอลังการแล้วก็ขององค์หลวงพ่อพญานาคนะฮะแล้วก็แม่ย่าพญานาคทุกพระองค์ที่อยู่ในนี้นะครับจะพาผู้ชมไปดูกันนะครับ นะเขา มีไฟให้เรานะฮะ จะต้องย่องนะครับอุปกรณ์จะโดนน้ำไม่ได้
คณะที่
นะครับท่านผู้ชม
เชิญท่านทุกท่านนะครับจุดธูปก่อนนะครับจุดธูปก่อนว่า
นะครับ
แต่ได้นะครับแต่เป็น
อุปกรณ์ทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรเนี่ยฮะ ไม่ได้เซฟไว้ด้วยนะฮะไม่มีที่กันน้ำ นะครับเนี่ยจะไปอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ยังเห็นไหมเห็นหน้าจออยู่เนาะ เราได้เห็นกันนะครับ เราไม่ได้รีบนะเราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะเห็นเนาะเห็นอยู่ครับไปตามมาค่อยๆนะ อันนี้บันทึกภาพโดยนะคุณสาวคอนก็ช่วยบันทึกภาพไว้นะทีมงานนะครับอันนี้ก็แยกขยายได้นะฮะ แต่กล้องทีมงานไม่ไหวส่งต่อได้นะฮะ อันนี้นะครับ ไปตาม นะครับอันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับเรียกเป็นถ้ำ ที่สวยงามมาภาพยังใสอยู่ไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาต โอ้ยังสวยยังใสอยู่เลยภาพนะครับ นะท่านผู้ชม ไปกันต่อครับ วันนี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมมา ชมภาพสวยๆนะจาก ถ้ำเป็นเพียงนี่แหละนะครับ เดี๋ยวขอบันทึกภาพเป็นส่วนตัวด้วย เดี๋ยวจะมีคนลงมาเยอะนะฮะ เราเลยลงมาก่อน นะครับ จะมีน้ำหยดฮะ ตามมาฮะจะเป็นสายน้ำนะครับที่ไหลจากฝนตกนะฮะเป็นถ้ำ ทั้งดินทั้งน้ำปนกัน อ้าวนี่เคยตัวได้แล้ว นี่นะ มันจะทีมงานลุยเข้ามาด้วย ความลำบากขนาดไหน หันไปทางนู้นด้วยหันภาพด้วยเลยดูว่าความลำบากขนาดไหน เราจะปล่อยฟุตยาวตลอดตอนนี้ก็เอาไฟไว้ให้ท่าน ได้ชมด้วยนะครับ เอาไฟไว้ให้จะได้ มองเห็นทางแล้วจะได้สวย นะครับเรามาชมบารมีขององค์ปู่ท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะ อันนี้เป็นช่องนี้นะท่านผู้ชม ทางนี้เป็นช่องนี้เลย มาดูทางนี้ครับมาเลยครับช่องไว้ อยู่ข้างหลังก่อน นี่จะเป็นช่องนี้เลย นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปเลยเดินไปก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานเดินไปก่อนนะผมจะถ่ายว่ากล้องเคยตัวนี่เขาจะไปยังไงก็ค่อยไปเรื่อยๆไปครับเดินไปครับ โอ้โหฮะ เป็นร่องเป็นร่องฮะ นี่แหละครับ อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่ง นะครับ ถึงโน่นแล้วนะฮะไปสุดแล้วครับ ถ้ำนี้ก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ นะฮะ ใช่จ้ะ เห็นไหมครับก็จะเป็นช่องนะฮะพอดี องค์พอดีตัวเลยฮะช่อง เขาจะ ผ่านแล้ว หันกลับมาครับนะเดี๋ยวเขาจะ ถ่ายนะนี่ดูนะฮะท่านผู้ชมถ้าเอาไหล่ เบียดเนี่ยติดพอดีเลย นะครับติดพอดีเลย นะครับท่านผู้ชม เนี่ย คนที่จะบอกว่าอ้วนหรืออะไรเงี้ยก็จะลำบากสักนิดนึงนะครับแต่ผมว่าถือว่าตัวใหญ่ นะครับ
ไปก่อนเลยครับไป ไปนี่ครับ
นี่ นะครับ จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นะข้างบนข้างล่างนะฮะลองแพนไปเรื่อยๆให้กล้อง แพนกล้องเหวี่ยงไปเรื่อยๆครับ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูพร้อมกันนะครับ นี่ครับเขาประดับไฟไว้ให้ ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยแต่ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม มาทางนี้ เดี๋ยวไปทางนี้ดู อันนี้ก็จะเป็นช่องนี้ฮะที่เราลอดมาจากตรงนี้นะท่านผู้ชม ไฟหน้าสว่างไหมนี่สว่างเหมือนเดิมไหมหามาดู
ครับผมได้ครับ นะครับ
โอ้ได้ครับใช่ไหม นี่นะครับ เนี่ยดูพื้นนะครับ คุณผู้ชมดูพื้น สว่างไหม ดูความอลังการความเป็นถ้ำนะครับ นะครับเรามีเบื้องหลังให้คุณได้ชมด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆครับค่อยๆนี่ก็จะเป็นถ้ำช่องหนึ่งนะครับ ดูนะ ที่นี่เขาก็มีกฎห้ามใส่รองเท้าเข้ามานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเหมือนกันนะครับ มองเห็นไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นช่องนะเดี๋ยวเดินมาดูครับเดินมาดูครับ ผมจะหาไฟมาให้ที เพื่อความงดงาม อาจารย์ของเขาเนี่ย อันนี้ไม่มีใครสร้างนะครับก็เกิดมาด้วยธรรมชาติ ตรงไปถึงนู่นเลยนี่ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะความงดงามความสวยงาม ไปไม่พออยู่นิ่งๆ โอเค นะเราขอพ่อปู่บันทึกภาพชนิดนึงนะครับพ่อปู่แม่ย่าที่เป็นพญานาคพญานาคีพญา ที่คุ้มครองเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างนี้นะครับขอดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับให้คนที่ไม่เคยมาจะได้เห็นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องของนะครับดูหินคณะหินปนดินนะครับ นะครับจะมีซอกซอยจะมีเดี๋ยวเราไปช่องนี้ดูฮะค่อยๆเดินนะครับท่านผู้ชม เราจะมีการบันทึกภาพไว้ในตัวนะครับ นี้ฮะวันนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เราสักการะนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ดูพื้นเขานะ ให้ดูนะครับ จะมีน้ำไหลตลอดเวลานะ มีน้ำไหลตลอดเวลา นะครับ ทีนี้จะมีรูปปั้นและรูปหล่อถ้าท่านเอามากราบไหว้ในถ้ำเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับท่านผู้ชมนะฮะเราจะเห็นแสงไฟที่ เราช่วยแสงไว้นะครับต้องมีแสงไฟช่วย เอาเลยครับมีคนตามเข้ามา นะครับอันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างหลังโชว์ที่อยู่ที่นี่นะท่านมาบันทึกภาพเอาไว้ นี่ก็จะไปไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะคนไปนะเป็นไฟ แต่ก็ เกิดขึ้นเลย จะมีคน นำพาเข้ามาด้วยนะครับ มีคนมานะ เปลี่ยนได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นช่องต่างๆนะ ครับ นะฮะเป็นช่อง ช่องของท่านนะฮะจะทะลุด้วยกันหมดเลยนะฮะ ทะลุด้วยกันหมดเลยเอากล้องมา เข้าไปในนี้นะให้เขาดูได้เห็น เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมจะทะลุด้วยกันหมดเลยหมุนซ้ายหมุนขวาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ เนี่ยทะลุลอดไปลอดมาได้นะคดเคี้ยว นะครับ อยู่นั่นก่อนนะอยู่นั่นก่อน นะครับเนี่ยทะลุได้หมด นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะจะทะลุได้หมดเลยนะครับจะเป็นช่องตรงนี้ก็เป็นช่องหนึ่ง นะครับจะทะลุได้อย่างที่เห็นนี่นะฮะ มาที่นี่ นี่ดู มาเลยมาเลย นะฮะ ไป เดี๋ยวนะฮะ จะทะลุกันหมดเลยนะครับจะกวงหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมจะกวงทะลุไปทะลุมานะฮะเรียกว่าหาชมยากนะครับนี่ฮะเนี่ยดูเส้นทาง ฮะดูที่เป็นรอยคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ นะครับนะฮะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตามเนี่ยจะเป็นช่องตลอดเลยนะฮะนี่ช่องนี้ก็ไปได้นะฮะ ท่านผู้ชมนะครับที่มองเห็นแสงไฟนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราขออนุญาตใช้คำอธิบายจุดที่2นะครับไม่เกิน 1-2 นาทีแล้วจะพาท่านเดินทางต่อนะครับจุดแรกที่ท่านได้ลอดผ่านนะครับมีชื่อได้เรียกว่าประตูเมืองส่วนจุดที่2ขอท่านได้สังเกตที่มีหินสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งติดอยู่ด้านบนเพดานหรือว่าที่เจ้าหน้าที่เราได้แจกหิน นะครับมีชื่อได้เรียกหินก้อนนี้ว่าเป็นหีบศพของท่านพ่อปู่อินนาคราชนะครับหรือว่าเป็นหีบศพของปู่พญานาคท่านนั่นเองนะครับ หรือที่จะได้มีชื่อขนานนามเรียกว่าถ้ำองค์อมราอินทราธิบดีนะครับหรือว่าผู้เป็นประมุขของเมืองบาดาลแห่งนี้สำหรับตัวท่านเองที่เดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยจะได้สามารถกราบไหว้ขอพร ใช้มือของท่านแตะสัมผัสหินนะครับตั้งจิตอธิษฐานได้เลยอธิษฐานให้ดี ท่านจะได้ขอพรจากขอลาภนะครับ กราบขอไปแล้วก็ขอให้ท่านได้มีบุญภาวาสนาสูงส่งนะครับมีโชคมีลาภสมความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านด้วย ก็กลับมาร่วมทำบุญทำทานกับท่านก็ได้นะครับ อันนี้ช่องไหนครับ
พี่เพชรถามช่องไหนห้า
ช่อง5เหรอครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่องเลยนะครับ ที่เรายังไม่ได้ไปนะจะเป็นช่องหลายช่องเลยนะครับท่านผู้ชมเราไปไม่หมดนะ แล้วนี้ก็จะมีช่อง นะครับ
เดี๋ยวครับทางเจ้าหน้าที่เรารับลำดับ5 ถึง 7ครับ
ถ้าพื้นจะเป็นน้ำนะท่านผู้ชมเห็น
ตรงนี้เราเรียกครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่อง
ลองลื่น ลงลื่น อันนี้ลงลื่น
ไปทางไหนไปทางไหน
ถูกต้องนะครับ
เอาไปรับหน้าครับ
สังเกตดูตามหลอดไฟนะครับหลอดไฟด้านบนศีรษะของท่านครับ
อันนี้คือเป็นช่องหนึ่ง
LED เลี้ยวตรงไหนเลี้ยวได้เลยครับ
นี่ก็จะเป็นช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นนะแบบมันเป็นไปไม่ได้นะที่ฝีมือคนเราที่จะทำได้ขนาดนี้
นี่ก็มีชื่อเรียกครับนี่ได้เรียกว่าศาลาพันห้องนะครับนี่คือศาลาพันห้อง
ศาลาพันห้องศาลาพันห้องนะครับ
ศาลา พันห้องครับสามารถเชื่อมต่อเดินทะลุเข้าหากันได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดให้ชมหมดทั้งพันห้องนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับถ้าเปิดให้ชมหมดทั้งพันห้องนะครับเจ้าหน้าที่เรารับประกันได้เลยว่า3 เดือนทุกท่านไม่ได้กลับบ้านแน่นอน
นะครับ
นี่ก็มีชื่อเรียกครับมีชื่อเรียกว่าป่าเต่าพันปีเต่า
มาเดินมาเดินมา
เต่าเป็นเต่าของเต่า
มาแล้ว ตากล้องมาแล้ว หันหน้าไปหาเขาก็
ครับ
มานี่มานี่เลยเขาก็จะเดินผ่านตรงนี้
เป็นเต่าชนะ
ให้เขาเดินมาเนี่ย
ป่าเต่าพันปีครับ
เขาจะมีไกด์แล้วก็มีผู้แนะนำนะครับว่านี่คืออะไรบ้างนะครับอธิบายให้นักท่องเที่ยวได้ฟัง
เดี๋ยวส่วนเป็นท่านที่เดินทางถึงครับเดี๋ยวเข้าช่องฝั่งทางด้านนี้ เดี๋ยวเดินตรงไปถึงหินก้อนที่3แล้วท่านมาตั้งก้อนเป็นเต่าเลยนะครับเจ้าหน้าที่เรา ตัวสูงก้มต่ำด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้ได้เข้าชมร่วมกันเนื่องจากว่าเชิงลงมาด้านตรงนี้นิดนึงจะสูงก้มต่ำนะครับมันเห็นเรียงหัวหินก้อนตรงนี้ว่านะครับ ครับถึงหินก้อนที่3แล้วก็ปีนไปแล้วยืนเลยนะครับ เดี๋ยวออกมายืนรอทางเจ้าหน้าที่เรายืนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าทุกท่านได้เข้ามาชมที่เรียบร้อยครับ รอด้านในตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับด้านหลังเดินวนเข้าด้านในครับสุดสวยเดินวนเข้าด้านในต่อแถวยาวสองฝั่งสองข้างครับพอแถวนี้เตรียมแล้วค่อยต่อแถวนี้ได้อีกนะครับเพื่อที่ จะให้ได้เข้ายืนชม
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่เข้ามานมัสการและมากราบมาขอพรนะฮะองค์ปู่นาคราชนะฮะที่อยู่ในถ้ำนี้นะครับอันนี้คือศาลาพันห้องแล้วก็คนเข้ามาจำนวนมากทีเดียวอย่างที่ภาพที่เห็นนะฮะเราให้ท่านเห็นภาพทุกภาพเราไม่ได้มีการเซ็นเซอร์เลยนะครับและปล่อยให้ดูสดๆเลยนะฮะ เสียดายนะเราออนไลน์สดไม่ได้ตอนนี้นะสัญญาณมาไม่ถึงนะครับ
สัญญาณไม่มี
ใช้ระบบ 4G สัญญาณ
ครับด้านในต้อง 8G ขึ้นไปครับผม
Wi-Fi เต็มที่ยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะ เนี่ยตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นมีคนหลายคนหลายท่านครับ
ด้านในเต็มหรือยังครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะขออนุญาตใช้คำอธิบายเลยนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อธิบายเดี๋ยวฟังครับ
สังเกต นะครับที่จะมีหินสี่เหลี่ยมก้อนแรกด้านหน้านะครับก้อนแรกด้านหน้าที่ท่านได้เดินผ่านเข้าไปนะครับมีชื่อได้เรียกหินก้อนนี้ว่าเป็นหีบศพแม่ย่าเกศนาคราชหรือว่าแม่ย่าแก้วเกศรานะครับผู้ที่เป็นคู่ชีวิตปู่ฤทธิ์นาคราชท่าน ปู่ธรรมยาธรรมนะครับส่วนหินก้อนถัดไปนะครับ มีชื่อได้เรียกว่าหีบสมบัติท่านนะครับนั่นคือหีบเงินนะครับหีบเงินถัดไปก้อนสุดท้ายที่3นะครับจะเป็นหีบทองนะครับหีบเงินและหีบทองหีบสมบัติพ่อปู่แม่ย่านะครับ ออกมาหีบเงินแข่งกันใหญ่เลยนะครับ
<laughs> จะรวยจะรวยจะได้รวยด้วย
ด้านเดินด้าน นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าครับด้านหน้าเดินตามระบบไฟได้เลยครับ
ไปเลยไป
หลอดไฟเลี้ยวตรงไหนเลี้ยวได้เลยครับหลอดไฟเลี้ยวตรงไหนเลี้ยวได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเช็คจำนวนด้านหลังให้
เลย
ให้กล้องไปก่อนนะครับ
ไปก็ไปก่อนไปก่อนแล้วค่อยถ่ายเขาก็ได้ไปก่อน
ไปก่อน เนี่ยกล้องจะอยู่ข้างหลัง รอดูตัวเองหน่อยนะ <laughs> ทำสารคดี ไปเลย อย่าลืมดูตัวเองด้วยนะ <laughs> อย่าลืมดูตัวเองด้วยนะ สามีเห็นตัวเองอยู่ครับ หันหน้ามาหน่อย โอเค เต็มจอเลย
นี่ก็จะเป็นการนะคดเคี้ยวเลี้ยวไปนะครับท่านผู้ชมจะเป็นช่องของคนเดินนะ นะฮะไปต่อ นี่ก็จะเป็นน้ำ อันนี้ก็จะอย่างนี้แค่ช่องนะครับ น้ำก็จะไหลอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะเขาบอกว่าน้ำเนี่ยเส้นทางที่เห็นอยู่เนี่ยลงแม่น้ำโขงเลยเดี๋ยวเราไปดูกันไหม อ๋อเดี๋ยวผมจะไปรออยู่ที่แม่น้ำโขงแล้วกัน ไม่มีใครถ่ายครับ ท่านผู้ชมมาเห็นภาพความสวยงามไหมครับแล้วก็คนที่มานมัสการหรือมากราบไหว้นะตามตำนานที่ว่าไว้นะหินแต่ละหินดูที่ความลื่นนะที่สังเกตนะจะเป็นเหมือนภูเขาต่างๆเนาะ ภูเขาต่างๆจะไม่ลื่นนะนี่ก็จะลื่นมันผิดกับเหมือนอะไรเลื้อยคลานหรืออะไรประมาณนี้นะฮะโดยประมาณนะฮะ ตาม ก่อนนะมาทางนี้ต่อครับเขามีเส้นกันให้คน หลงนะครับอยู่ทางนี้นี่ก็เป็นช่องเหมือนกันนะ ช่องอะไรครับผู้ชม จะเห็นนะฮะอันนี้มีเนนมาด้วยนะฮะ นะ ครับ เขาเรียกว่า สุดยอดนะ คนไม่สามารถช่วยได้นะครับ อันนี้ก็อย่างนี้ครับอันนี้เห็นคนหนึ่งไหมนะมันจะมีช่องมีรูมีเลี้ยวอยู่ ท่านผู้ชมเอาไปก่อนถอยหลังไปเรื่อยๆหันหน้ามา ปล่อยหน้าไปเลยยาว นะแล้วปล่อยฟุตยาวหมดนะฮะท่านผู้ชมอย่าดูรอยเท้าที่การเดินนะจะน้อยมาก เนี่ยดูริม ดูเนื้อหินนะฮะ ต้องสังเกตเนื้อหิน นะครับ เนื้อหินเนื้อดินเนี่ยรอยเหมือนสีไถไปนะฮะ น้ำหนักเป็นพันปีนะครับไม่ใช่บอกว่าวันสองวัน นะ100 ปีคงจะไม่เท่าอย่างนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมไปพิสูจน์มาที่เป็น อะไรที่เป็นตำนานเนี่ยเยอะมาก ที่ไม่น่าเชื่อนะแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการชมเองคิดเองนะครับ แล้วใครจะขอเลขก็ขอเองนะฮะ เราทำสารคดีสมัยหลวงพ่อปากแดงเรื่องเลขมาเรื่อยจนมาถึงปัจจุบันนี้ นะวันนี้ความขาวค่อนข้างเรื่อย นะครับ ความเชื่อ ไม่รู้คนมาหรือคนไปเนี่ย ก็จะมาตามเรานะฮะ แต่ต้องมาเรื่องนี้ คุณผู้ชมนะเห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวให้คุณพี่เขาไปก่อนให้ผมหยุดเนี่ยก็คือเราไม่ได้เหนื่อยเราพักผ่อนนะ เดินไปทางไหนฮะต่อไปครับ มันทะลุกันหมดอ่ะแล้วเป็น นะท่านผู้ชมต้องดูเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการชม โอ้โห อะไรครับท่านผู้ชม ผมต้องเกะกะไหมเนี่ย เกะกะเลยหนีช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะช่องใหญ่เลย ดูสัน ของโค้งนะฮะ หิน นี่นะฮะ เห็นไหมศิลาแลงใช้เวลานาน สวยแล้วพี่เนาะ ดูร่องน้ำตลอด หาชมยากนะครับไปถ้ำอื่นเหมือนถ้ำพี่ที่พี่เนาะครับมันไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิง ดูของถัง
เป็นได้ครับ
ไม่ถังเนี่ย กดยกตูดขึ้น ยกตูดขึ้น อ้าวแนนจะเอ๋ ป่ะ เด็กเขาพาลูกหลานมาชมบารมี นะครับ ตรงนี้ก็ไปได้ฮะนี่หลังตรงนี้
เจ็บ
นี่ข้างหลังนี่
ถ่ายแล้วครับส่องเข้าไปแล้ว
ตรงนี้ทะลุไปถึงนู่นเลยนะ เห็นแสงไหมครับ นี่ท่านผู้ชมเนี่ยทะลุออกมาถึงนู่นได้เลย นะครับนู่นนะฮะ ผมใช้มือถือช่วยอยู่ช่วยแสงอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมเรียกว่าสวยงามมากเลยนะ เนี่ยนะฮะ ไปดูเป็นเที่ยวไปเรื่อยๆ ดูน้อยดูนี้เนี่ยเป็นงาน
ประติมากรรมสุดยอด
ไม่สามารถที่จะทะลุด้วยตัว
เป็นไงประติมากรรม
ไม่สามารถทะลุด้วยตัวเลย นี่เดียวเลย ถ้ำดินเพียงนะครับโอ้โหที่สังทอง ดูเลยนะ รอยก็ไปดูกันถ้าสังเกตว่านะก็เป็นรอยเล็กเข้าไปแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรอยใหญ่ เหมือนลำตัว อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ดูเลยครับ ดูว่าเราจะดูนะครับ ดูแล้วก็ลงกล้องไฟไปแล้วนะฮะขึ้น แน่มากเราก็ยังไม่เชื่ออยู่นะเห็นทางลง มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับเชื่อไม่เชื่อ ได้ยินเสียงนี่คือเป็นเสียงน้ำนะ ข้างหน้าที่ติดเนี่ยคือมันจะมีพื้นที่แค่นี้เลยแค่นี้นะคนก็รอดไป เ
มีอาการหายใจได้ไง
เหมือนกันนะเป็นอุปกรรมมันก็คือจะลำบาก ต้องมีรายละเอียดเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเยอะมาก ทุกอย่างมันเป็นที่ ว่ามัน หลายปีนะหลายปีที่จะเป็นกิจกรรมอย่างนี้ได้ดูหินนะดูหิน ไปครับ